สวัสดีจ้า FC ทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story วันนี้พา FC มาเบิ่งของสวยงามพี่น้องเบิ่งแหน่แต่ละดอก มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆบานเต็มต้นเลยพี่น้อง พุ่นทะลุรั้วออกไปฝั่งเข้าเจ้าพร้อม อันนี้ต้นของยายโดนัทเองเด้อจ้ะต้นดอกไม้อยู่เฮียน พุ่มบักใหญ่พี่น้อง ปีนี้ออกหลายเต็มต้นเลย ลงหอดทั้งไตทุ่มบ่ทันบานก็มี อยู่ข้างในบ่ทันบานเต็มอยู่ สิพายางอ้อมเบิ่งอ้อมต้นเลยเนาะพี่น้อง บ่ทันบานก็หลายจ้ะพี่น้องเต็มอยู่ตูมเพิ่น งามแห้งสีสันก็น่ากิน เบิ่งจ้ะพี่น้อง งามคัก ดอกไม้นี่สิออกปีละเทื่อเด้อจ้ะพี่น้อง ออกปีละเทื่อออกบ่โดนปานใดจ้ะพี่น้อง ก็ร่วง อยู่ใต้พุ่มเพิ่น ฮอดพื้นเลยพี่น้อง เต็มอยู่ งามแห้ง สีสันแหม มาบ้านก็บ่ได้ลงคลิปพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดอัน เสียงดังก็เลยบ่ลง พูดอันที่บ่ทันได้บานก็เต็มอยู่ข้างใต้พี่น้อง เบิ่งจ้ะ ย่อยลงมาฮอดพื้นฮอดสนามหญ้า ปุ่มบักใหญ่ ออกปีละเทื่อ ดอกตุ่มยังเต็มอยู่ข้างในทางใต้ บ่จ้ะ ดอกตุ่มเพิ่นยังเต็มอยู่ บานบ่ทันหมดปานใด ยังเหลือบักหลายอยู่ที่บ่ทันได้บานกำลังสิบานนะจ๊ะ เบิ่งตุ่มนี่เริ่มบานสองอัน ตุ่มหนึ่งเพิ่นสิมีออกดอกมาแบบนี้นะจ๊ะ หลายดอกเลยจ้ะเป็นสิบๆดอกจังว่าเพิ่นพุ่มใหญ่นะพี่น้อง งามแฮง เบิ่งแหน่ทะลุไป ทะลุเขาหัวไปฟังทางพุ่น <laughs> เต็มเลย สิได้ตัดออกจากที่เขาเจ้าแล้วจ้ะ ตัดที่เพิ่นทะลุออกไป งามแฮงพี่น้อง โพดโพ สีไหม สีเป็นตากินแซ่บกินหวาน สีบานเย็นอ่อนๆจ้ะพี่น้อง มันเย็นออกม่วงๆ งามแฮง สิออกมาให้เฮาได้ชื่นใจได้ชมความงามปีละเทื่อแค่นั้นเอง เพิ่นสิออกดอกช่วงซัมเมอร์เนี่ยพี่น้อง ช่วงหน้าร้อนนี่ ทางนี้ออกไปหลายเพราะว่าหยัง เพราะว่าแดดมาทางพี้พี่น้อง แดดออกทางพี้ เพิ่นมักแดดเด้อจ้ะเนี่ย ดอกไม้อันเนี้ย หน้าหนาวเพิ่นสิตูมอยู่หมดหนาวเลย พอดอกเพิ่นเริ่มร่วง ดอกบานเริ่มร่วงแล้ว เพิ่นก็สิขึ้นดอกใหม่ทันทีพี่น้อง ก็สิเป็นตูม ตูมน้อยๆ ตูมบ่ใหญ่ปานใด พอเริ่มถึงหน้าร้อน เพิ่นก็สิเริ่มใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นแต่ก็บ่บานพี่น้อง ก็สิเป็นตูมอยู่ตลอดแบบนั้น นี่อยู่หลังบ้านยายโดนัทจ้ะพี่น้อง ประมาณนี้จ้ะ เพิ่นสิเป็นตูมอยู่จั่งซี้ เนี่ย ตูมน้อยๆแบบนี้พี่น้อง แต่ว่าก็กำลังสิแตก กำลังสิบาน กำลังสิเริ่มบานแล้วจ้ะ แต่ว่าช่วงหน้าหนาวนะ เพิ่นสิเป็นตูมอยู่จั่งซั้นล่ะพี่น้อง สิบ่บานเลย พอเริ่มมันเข้าหน้าร้อน พอมีแดดออก ถึงเวลาเพิ่น เพิ่นสิเริ่มบานแบบนี้แล้วพี่น้อง แล้วก็สิบานหมดทุกดอก บานหมดทุกตูมเลย เบิ่งมีฮอดบักหอย เห็นบ่พี่น้อง บักหอยน้อยขึ้นไปกิน <laughs> กินน้ำหวาน ช่วงนี้ก็สิมีเผิ้ง มีสารพัดแมลงมาตอมเกสรดอกไม้เนาะจ้ะ มาบินกินเกสรดอกไม้เต็มอยู่ แต่เขาก็บ่เฮ็ดหยังคนดอกพี่น้อง ต่างคนต่างอยู่ นี่จ้ะ มื้อนี้ก็เลยมาพาเอฟซีมาเบิ่งความสวยงามเนาะจ้ะ หลังบ้านยายโดนัท ภูเขาสูงพี่น้อง มันเป็นบ้าน สนามหญ้าหลังบ้านจ้ะ มีอุ้มดอกไม้ดอกหนึ่ง มีอุ้มดอกไม้ดู อันอุ้มหนึ่ง บ่แม่นดอกหนึ่ง ดอกเต็มต้น งามชนิดที่ว่าแบบเห็นแล้วชื่นใจ ความงามของเพิ่น งามแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย จำชื่อบ่ได้ว่าเพิ่นชื่อว่าจั่งใดเนาะจ้ะ ดอกอีหยังจำชื่อเพิ่นบ่ได้ วานมื้อก่อนก็บ่ได้ลงคลิปพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยสิพา FC มาชมสวน ชมความงาม สนามหญ้าอยู่สวนนี่จ้ะ พอได้ทักทายพูดคุยกับ FC เนาะจ้ะเนาะ งามแฮงพี่น้องเอ้ย ข่อยออนซอน ออนซอนผู้เดียวบ่ได้ ต้องให้ FC ออนซอนนำ เบิ่งจ้ะ ดอกเพิ่นแต่ละพุ่มแต่ละดอก แบบเต็มๆ เลยนะ งามจนบอกบ่ถืกพี่น้อง ออนซอนคัก เบิ่งโตผึ้งคือโตอีหยังนี่ กำลังกินน้ำหวานกิน นี่อยู่ในเกสรเพิ่นเนาะจ้ะ พุ่มใหญ่เด้อจ้ะนี่ บ่แม่นพุ่มน้อย ที่แรกเอามาก็น้อยๆ แล้วพี่น้อง ปลูกโดนหลายปี มันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิพาไป เอ้ย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันไกลๆ เนาะจ้ะ พุ้น อันนี้มุมไกลจ้ะพี่น้อง ไกลละเด้นี่ ก็ยังฮู้ว่าเป็นพุ่มบักใหญ่หั้นนะ เห็นบ่พี่น้อง จั่งใดก็ถ้ามักคลิปยายโดนัทก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดติดตามแหน่เด้อจ้ะ กดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากคุณยายโดนัทเนาะจ้ะพี่น้องจ้า อุ้ย มุมนี่งามแฮง เป็นสั้นๆ อยู่ฮะ จั่งใดก็ซอยกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้ะ ขอคนละไลค์ละแชร์ให้คุณยายโดนัทนำแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง จ้า สำหรับคลิปนี้ยายโดนัทขอฝากไว้แค่นี้ก็เนาะจ้ะเนาะ กับความสวยงาม ทักทาย FC พอได้หายคึดฮอดคึดถึงเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน เฮงๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงเด้อจ้ะ FC ทุกผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้ยายโดนัทขอตัวก่อนเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า